และที่สำคัญนะคะ หลายคนก็คงบอกว่าแล้วเราเอารายได้ที่ไหนมาจ่ายเรานะคะเขาเอารายได้ที่ไหนมาจ่ายนักธุรกิจอย่างเรานะคะต้องบอกว่าเรามาดูโมเดลธุรกิจแนวใหม่นะคะต้องบอกว่าธุรกิจ Success More เป็นธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่นะคะจากเดิมนะคะก่อนที่เราจะมาดูว่าแนวใหม่ของเราเป็นยังไงนั้นนะคะเรามาดูโมเดลเก่าๆเนอะหรือแบบดั้งเดิมที่เรากินใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะคะปกติเราเพื่อนเรานะคะพี่น้องเราเนี่ยไปซื้อของกินของใช้ทุกวันนี้จากที่ไหนคะ เรียกว่าก็คงจะไปซื้อตามห้างโมเดิร์นเทรดหรือสะดวกซื้อใกล้บ้านเรานะคะแล้วเขาให้เราเป็นอะไรคะเขาให้เราเป็นแค่ลูกค้าแต่วันนี้นะคะธุรกิจ Success More บอกว่าให้เราโยกที่จ่ายย้ายที่ซื้อค่ะมาซื้อกับห้างที่ชื่อว่า Success More ค่ะ Success More จะเปลี่ยนคำว่าลูกค้าให้เราเป็นหุ้นส่วนธุรกิจ ซึ่งคำว่าหุ้นส่วนก็สามารถรับเงินปันผลคล้ายๆกับสหกรณ์ขนาดใหญ่นะคะแต่สหกรณ์เนี่ยเรารับปีละ1ครั้งแต่ที่นี่นะคะจ่ายให้เราเนี่ยทุกวันที่1กับวันที่16เลยนะคะจ่ายทุกๆเดือนเลยแบบนี้นะคะแล้วเรามาดูนะคะโมเดลแบบเดิมๆกันบ้างแบบสะดวกซื้อแบบห้างสรรพสินค้าปกติเราเดินไปซื้อเราเป็นอะไรคะอย่างที่บอกเราเป็นลูกค้า เราไปซื้อที่ห้างสรรพสินค้าก็คือค้าปลีกค้าส่งแต่ห้างค้าปลีกค้าส่งนั้นไม่ได้มีสินค้าเป็นของเขาเองนะคะโรงงานก็มีโรงงานผู้ผลิตนะคะยกตัวอย่างนะคะว่าโมเดลธุรกิจมันเป็นแบบนี้นะคะซึ่งหลายคนก็ไม่เคยรู้หรือว่าไม่เคยคิดมาก่อนสมมุติว่าเราไปซื้อสินค้า1ชิ้นในราคา100บาทค่ะเราเป็นลูกค้าเราซื้อในราคา100แต่เชื่อไหมคะต้นทุนสินค้า1ชิ้นน่ะจะอยู่ที่ประมาณ 40-50 บาทเท่านั้นเอง เราจ่ายไป100แล้วอีก60 บาทมันหายไปไหนล่ะ หายไปไหนล่ะนะคะก็หายไปที่ค้าปลีกค้าส่งนั่นเองนะคะนั่นหมายความว่าวันนี้จากโรงงาน40 บาทค้าปลีกค้าส่งเอาไปแล้ว60 บาทผู้บริโภคจ่าย100 บาทเต็มๆเลยนะคะ แล้ว3ช่องทางนี้ก็ไม่แปลกนะคะที่วันนี้ผู้บริโภคจะจนที่สุดนะคะวันนี้ค่ะธุรกิจ Success More ก็เลยเปลี่ยนนะคะการตลาดแนวใหม่ว่า Success More จะเป็นโรงงานผลิตสินค้าที่ดีมีคุณภาพให้กับเรานะคะแต่เราจะตัดค้าปลีกค้าส่งนะคะตรงกลางนี้ออกนะคะให้ผู้บริโภคอย่างเราเราสามารถเข้ามาซื้อตรงกับบริษัท Success More ได้เลยนะคะซื้อตรงได้เลยก็คือเราจะได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพและใครที่มองเห็นเป็นโอกาสนะคะเข้ามาทำการตลาดแทนห้างสรรพสินค้าได้เลยนะคะมาเอาส่วนตรงกลางที่เคยให้ห้างอะค่ะ 50-60% เนี้ยใส่กระเป๋าเราเองนะใส่กระเป๋าพี่น้องเราเองใส่กระเป๋าเพื่อนเราเองแบบนี้ดีกว่าไหมคะเล็กถือว่าวันนี้การตลาดตรงนี้เป็นการตลาดที่ใหญ่มากๆนะคะ 60% ไม่น้อยเลยกับสินค้าอุปโภคและบริโภคปีหนึ่งนะคะยอดเป็นแสนล้านเลยนะไม่น้อยเลยนะคะและคู่แข่งของเรานะคะก็ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายด้วยกันแต่เป็นห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีโลตัสถ้าวันนี้เราสามารถนะคะให้ผู้คนเปลี่ยนที่จ่ายย้ายที่ซื้อนะคะเราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคนะคะให้เติบโตนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะสร้างรายได้มหาศาลนั้นนะมีเยอะมากๆเลยนะคะ